เออทุกคนอยากจะบอกกับช่องนี้ว่าเลยว่าเป็นอะไร ดูนี่สิ
ปีฉันไม่ได้ออกไปไหนเลย
อ่ะ มันคือช่องนี้นะทุกคน นี่ นี่ ดูหน้าปกมันนี่
เอาเฮียดูไม่ได้ I just wanna keep so much easy.
นี่ นี่ ไอคลิปนี้ ไอคลิปนี้
จะพูดอะไรก็พูดไปตามสบายเลยตามใจถ้ายังเป็นแบบนี้ประชดแบบนี้คงไม่ต้องทำ
เปิดเทอ
คือมัน มันมีพี่ใบเตยกับพี่นิวที่เขาแต่งอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าไอ้สอง สองคนนั้นน่ะ ก๊อปพี่ใบเตยกับพี่นิว แต่ว่าผมเขียนแค่แต่ละคนก๊อปคนดังทั้งนั้น แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ก๊อปแค่ไม่ได้ถ่ายด้วยกัน แล้วเธอก็ก๊อป ผมเลยตอบไปว่าก๊อปใครก่อน เขาบอกว่าก๊อปใน TikTok ของพี่เรา อ้าว ผมยังไม่รู้จักเลย ผมไม่ได้ดู TikTok เลย เพราะว่า
มึงเล่นแต่ YouTube
ใช่ เพราะว่าผมเล่นแต่ YouTube ผมเลยไม่ได้ดู TikTok แล้วผมก็ไม่มี TikTok ด้วย เอ้า แล้วผมจะไปก๊อปใครได้ล่ะใน TikTok เนี่ย ทั้งที่ผมไม่ได้โหลด TikTok มาเนี่ย เออ คืออะไรของมันวะเนี่ย ผมก็ทำตามคนใน YouTube เนี่ยแหละ ทำแต่คลิปนะ
ดูเอง
ไม่ได้แก้ ไม่ได้ ไม่ได้ก๊อปใครเลย
จะพูดอะไรก็พูดไปตามสบายเลยตามใจถ้ายังเป็นแบบ
แล้วมันพูดอะไรของมันเนี่ย อย่าลืม
กูด้วยใช่ไหม
อย่าลืมไปค้นหาช่องนี้นะครับ แล้วก็รายงานครับ
อีมาเนี่ย
โอ้ โอ้
อี
โอ้
แมงมุมมีอัปเดตใหม่
โอ้ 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 ช่องนี้นะครับ มีดีเลย บอกว่าผมก๊อปคนใน TikTok ที่เป็นพี่ของมันทั้งที่ผมไม่ได้โหลด TikTok มา เออ แค่นี้เลยครับ อย่าไปติดตามมาเลยช่องกระจอกกระ